ก็แล้วแต่ตามใจ ได้ทุกทางบ่ขวางเจ้าดอกวาสนาเราคอยเกิดคอยกลางอ่านกระต่ายบ่ ไอ้คนกระจอกบอกได้สามคำ ก็แล้ว แต่ ฟังผลงานก่อนลำก็แล้วแต่จากวิเชียรเฉลิมครับ
รถทะเบียนขอไข่สวฤษี9548ขอนแก่นเลื่อนรถนะเด้อ
โอ้ยนอนไอนอนไอตายตายแท้หัวใจเป็นแผลยินสองเขามองไปขวางผู้ไม่ยืนบ่เคยโนสังหาไปก่อนหอดประมาณจะคำช้ำใจดำดังสีกาวาสนาไอมันบ่ถึงลืมเสียเจ้าให้เขาไปกรองน้ำตาน้องเสียน้องละจนเริ่มคนตำกันน้ำตาโดยนั้นแนมต้องเยี่ยมยังอายไปโบนสมเจ็บระบบทางในเกินไปใจท้อ เจ้าบอกงออายยังแค่แค่น้องคือเก่าน้องไม่เขาอายยังไม่เจ้าได้ใจเสมอ ก็แล้วแต่เจ้าสิเอาผู้ใดก็แล้วแต่เธอหมอลำดำใจว่าสูงก็ไปแข่งไปยานคือก็แล้วแต่อายตายยืนลือมันสิทธิ์ของเธอจะเลือกเอา ใคร ทำใจได้จะปวดปันใดก็ทนใจคือเก่าทำใจได้จะปวดปันใดก็ทนใจคือเก่าจะมันมักแต่เจ้าแล้วก็คงก็ตายความผิดหวังว่าฟังฟังหักอายออกจากหัวใจว่าเอาไปมาแทนที่เธอเดินนอง ได้แต่มองมองลงกับเขาเศร้าใจอีหลี ด้วยความยินดีและไม่มีเหตุผลของคนผิดหวังใหญ่จังพ่อก็ยังไหลน้อยมันอุกอังคนที่ไอหักอยู่สุขสมหวังไอ้น้ำตาพังกันแล้วแต่ เป็นคนแพ้อยู่ต่ำภาษาหากินเสาคังเป็นคนแพ้อยู่ต่ำภาษาหากินเสาก็มาเสียงลำแก่นอย่าละแทนน้ำลงคงยังเป็นพ่อก็เป็นคนมาต่ำก็ละแต่แต่คำอย่าจำมันไอ ก็แล้วแต่ใจ ของนางเดิมของนางเดิม ผลงานกอลัมก็แล้วแต่นะครับตามด้วยเอื้อนน้องไซมอนหนึ่งผลงานกอลัมในอัลบั้มจุดแรกในเวอร์ชันของวิเชียรชัยเลิศนะครับซึ่งลองต่อจากน้องนิวมุกดาเนาะนะครับผม ขอบคุณครับ วันเดือนเดือนเป็นพอสอเธอที่ไม่รอแล้วก็ไม่กลับมา ไปลา ไปลาปล่อยให้ตรงผมคืนไปไม่กลับมาหรือไปเคียงตาน้องยืนละเมอเมื่อยืนเห็นคอยนางยันกลั้นใจตายโบราณกล่าวกลัวก็อายหายกันละบอกไปให้เอิ้นหาทางอหนึ่ง ยำเขาขอเป็น
ดังมาวีวีน้องรอพี่ผู้ยอดรวย สาวสีเมืองใหม่น้ำตาไหลลงแก้มย้อยย้วย วอนปู่นาคดำโดนช่วยให้อายอวยหัวใจขึ้นมา ฝากกีฬาหน่อยน้ำในเด้อค่ะ
ลูกฟอนน้ำกันได้เด้อพี่น้องเด้อ
เสียงเก่าเบาวอใจหำหอนปวดร้าวในสวงพระอาทิตย์ส่องแสงเต็มดวงน้องเป็นห่วงคนที่เคยสัญญา ที่จะสัญญาเมื่อปีกาย นัดไว้แล้วทำไมไม่มา ได้ยินเสียงวิหกนกกา พร่ำเพื่อหาเหมือนว่าจะ ยังมา ขอบคุณรางวัลน้ำใจด้วยนะคะ มองดูฟ้าภูเขาก็ใหญ่ลงมานั่งไงคนพอกันหนึ่งสันคือหนึ่งไม่ฟ้าพนาวันไอ้บ่หันไว้ใจขึ้นโคงลมยิงคอยก็น้อยก็ใหญ่ยังหาสองไอ้แนมไปก็บ่เห็น กระเซ็นไหลเต็มกายา ทั้งน้ำตาไหลอาบรินลง คิดทอดเด้หอนกอดเคยบรรจงอกแน่นนวลอนงเดิมอยู่ดงพงไพร กราบไหว้องค์หลวงพ่อยอดรวย ให้ท่านช่วยความรักเรายืนยาวอุกใจเด้ความหักมาลงทาย้อนที่บ้านเข็มราชใจดำอายบ่จำเลยบ่สัญญา นัดน้องมาครบรอบ1 ปี อายเอ้ยสั่งมามีซีลีสายลมที่วีน้องนี่ยังเฝ้ารอคอย พอแล้วคอยอยู่ทุ่งนาว่าจาบ่เล่นปันเป็นเพิ่นอูหรือไปอยู่เสาอื่นทางไกลลูกหัวใจไหลได้ทางนอกลมตีตองก็มาบ่อยๆมาละมาบ่อยๆใจมอยละแมงแมงเอียงห้องลมตองสวยใจ
รถป้ายทะเบียนผอพึ่งออ่าง 4232 4232 ไปขยับรถตอนนี้ครับ
ขอบคุณช่อดอกไม้ด้วยนะคะ หอดคนเดินหกยามฝนตกคำมือน้องได้ยืนสะอื่นย้อนจะยืนเหงาคักแท้น้องบ่เห็นผู้บ่าวให้ยาวๆตัวน้องมารอบอกผู้ตนน้องบ่เจ้าผู้โตตะละลอลอ เดี๋ยวเบิ่งคนห้องเสียงจวดจุดบังไฟแสนน้องได้ยืนคอแงนเลี้ยงบังแผ่นพื้นก้อนขี้ฟ้าไว้เสือบ่ได้ตามผู้สาวคำว่าทาจังน้ำทางทางโอ้มันดาให้เฮาเจอกัน เสียงดังต่ำดังต่ำดังตั้งกะละวาดังต่ำอีบะลุงผู้มัมคนวิ่งสนั่นเสียงดังตั้งอีบะลุงผู้มัมคนวิ่งสนั่นพุ่งทะยานไฟแดงอยู่หันก็เลยอยากสันสายคือจังไออยู่ใส่ตำใจเจ็บข้างในแล้วล่ะคักข้างหลายพี่ใส่ลืมน้องเลือดของน้องน้องคำบอกของเพิ่นพ่อกระเทินจะบอกให้นางเศร้าหา เห็นบังไฟแสนตั้งท่า3 2 1ไปอยากผูกหัวใจใส่บังไฟลอยไปน้ำลมแต่ละลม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 ที่ฝ่าดังมาทงลมแต่ละลอยลอยไปตกความใจให้อายลุกลงสบายเที่ยวเฮาจะจมลงคารมบ่สมคำจา โอ้โหโอ้โห สาวยโสยืนโอยืนหอ เห็นพี่น้องเสิงกลับก่อนเอิน ใจสะเทินบ่มีมองมวน ลงสมควรได้ใจนา หากระทางอยู่กลางเมืองแพ บ่เห็นแฟนของน้องคือเก่าจะเหงาหักเขามันห่วงจะเหงาหักเขามันห่ว ไหลสายลำพวนไหลเรื่องไหลลองไหลยาวๆลงสีของน้องข้างน้องน้องน้องของน้องจะลงห้องแม่นส่งเสียงอยากลองเสียงหัวใจบ่ทอลูกใส่ทอบังไฟแสนอยู่ให้ประโยชน์ฟังหัวใจอายต้องหัวใจชายให้มันช้ำน้องเจ็บจนจำบ่ลืมได้ ขอบคุณรางวัลน้ำใจด้วยนะคะ
ขอบคุณครับสดๆเป็นกำลังใจให้เฮาสองคนนะครับวิเชียร ไชยเลิศพร้อมด้วยน้องปายกนกพรนะครับผมฝากยังก็พี่กับน้องบลาก่อนเฮาสีลองผลงานเพลงอีกเพลงหนึ่งเนาะ
ดีใจหลายค่ะ
ครับดีใจหลายมันตื่นเต้นบ่ อย่าว่าตลาด
ตื่นเต้นบักคักเลยค่ะลองกับเจ้าของผลงานอย่างดีพุ่นนะ
อย่าว่า <laughs> อย่าว่าตลาดเถอะไอ้ายก็ตื่นเต้นคือกันมาล่ำแถวกระด้วนมาล่ำแถวอันขอนแก่นนี่ก็มาล่ำดูอยู่แต่พอขึ้นเวทีใจเกินร้อยจะเป็นจังได๋เป็นสั้นๆเป็นตื้นๆบัดหนึงซั่นเด้อ
หนูกับบ่ชินจักเทียคือกันค่ะ
ขอบคุณสำหรับรางวัลน้ำใจที่มอบให้เราสองคนนะครับผมขอบคุณทีมงานเต้ยเอนเตอร์เทนเมนต์ด้วยนะครับผมอยู่ไสนอขอบคุณน้องเอกด้วยนะครับขอบคุณทีมงานหลายๆเนาะเอ้าเดี๋ยวบอกอะไรย้ายห้างเดี๋ยวเฮาลองอีกหนึ่งผลงานเพลงผลงานเพลงครู ปกติเพลงนี้สิเป็นเพลงวิเชียร ไชยเลิศร้องกับไมค์พัชรีแต่มื้อนี้ขออนุญาตร้องกับน้องปายเนาะนะครับบุญพลาสัญญาหักครับผลงานเพลงใหม่ล่าสุดของวิเชียรกับน้องไมค์แต่ขออนุญาตร้องกับน้องปายกับน้องพรนะครับผมขอเสียงคนมักวันนะพี่น้องครับ อ่ะอีกหนึ่งผลงานเพลงจากเขาสองคนละกันนะครับบุญพลาสัญญาหักครับ สามารถรับฟังได้ที่ช่องทาง YouTube นะครับผม เดี๋ยวว่าตะน้องตื่นเต้นเถอะอ้ายกันตื่นเต้นขึ้นกันเลย กะโดนเราเนาะที่เฮาสองคนสู้ มานำกัน ป่าสิฮอดฟังฝัน มีรถมีบ้านสมดังตั้งใจ ผ่านฮ้อนผ่านหนาวสู่ทุกข์สู่ยากกันมาแปรตายเจ้าบ่เคยทอดใจ คอยอยู่ข้างกายด้วยคำว่าแค่
บ่มีข้อแม้ย้อนคำว่าหักคำเดียวสั้นๆที่ตกลงสร้างฝันหวังดูแลกันด้วยใจจริงแท้ อย่าปล่อยมือกันเด้อถ้าเจอปัญหาเข้ามารังแก จับมือแน่นๆจนเฒ่าจนแก่ ขอแค่ดูแลด้วยคำว่า เรา
อยากถามหัวใจ ว่าเจ้าเมื่อยบ่ที่อยู่นำกัน ปัญหาเข้ามาร้อยพันยันเจ้าไปวันสันเดเด ลา
แค่เห็นหน้าคนนี้น้องก็เศร้าเมื่อยบ่แค่เรื่องใดบ่เคยย่านดอกปัญหาน้อยใหญ่สิสู้ลุยไปให้คนเขางอ
ก็โดนแล้วเด้ที่เฮาสองคนสู้มานำกันอายก็ยังยืนยันสิหาเจ้านั้นดังลมหายใจ
น้องก็คือกันเสียแต่อายบ่ยอมมีภัยตั้งแต่มือพอจนฮอดมือตายสัญญาจากใจสิมีอายผู้เดียว
สัญญาได้ไหม สัญญาได้บ่อย่าถิ่มอายเด้อ อย่าถิ่มอย่าปากันเด้อ
บ่ถิ่มบ่ฟ้าแน่นอนค่ะ
เป็นกำลังใจคนที่มีความหักละกันนะครับผมสู้กันต่อไปไม่ว่าจะเจอปัญหาอะไรก็สู้กันต่อไปครับผม อยากถามหัวใจ ว่าเจ้าเมื่อยบ่ที่อยู่นำกัน ปัญหาเข้ามาร้อยพันยันเจ้าไปวันสันเดเด ลา
แค่เห็นหน้าคนนี้น้องก็เศร้าเมื่อยบ่แค่เรื่องใดบ่เคยย่านดอกปัญหาน้อยใหญ่สิสู้ลุยไปให้คนเขางอ
ก็โดนแล้วเด้ที่เฮาสองคนสู้มานำกันอายก็ยังยืนยันสิหาเจ้านั้นดังลมหายใจ
น้องก็คือกันเสียแต่อายบ่ยอมมีภัยตั้งแต่มือพ่อจนฮอดมือตายสัญญาจากใจ สิมี อายผู้เดียว
อายก็คือกันสิหาแต่เจ้าบ่ยอมมีภัยตั้งแต่เมื่อพอจนฮอดเมื่อตายสัญญาจากใจ สิมีเจ้า ผู้เดียว
พูดจริงหรือเปล่า
ไม่ เคยตั๋วใคร
น้องไม่เชื่อหรอก
ครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณพี่น้อง ซ้ำสูงพี่น้องขอนแก่นนะครับเป็นกำลังใจให้วิเชียร ไชยเลิศในเด้อนะครับพร้อมด้วยน้องปายเนาะนะครับผมปกติแล้ววิเชียร ไชยเลิศก็เป็นหมอลำซิ่งนี่ล่ะหมอลำแถวกระนวนแถว ขอนแก่นนี่ก็เรื่อยอยู่นะครับผมแต่มื้อนี้กับมาซอยกันซอยงานนะครับพี่บอยศิริชัยน้องแอนอรดีและก็น้องอาร์ตนะครับผมก็ถือว่าเป็นเกียรติอย่างสูงนะครับต้องขอบคุณพี่ขอบคุณน้องเอ้าเดี๋ยวให้น้องไปขอบคุณพี่น้องสักก่อนเนาะล่ะเนาะ
น้องก็เว้าบ่ค่อยเก่งคือกัน
<laughs> น้องก็ยังบอกว่าท่านเก่งนะครับ จังใดก็เป็นกำลังใจให้น้องปายเนาะนะครับผมมีผลงานเพลงใดออกมาใหม่หรือว่าผลงานใดออกมาใหม่ก็ซอยเป็นกำลังใจให้น้องปายแล้วกันเนาะนะครับเอาซี่เฮากะ ลงเวทีเดี๋ยวพบกับทีมงานใจเกินร้อยกันต่อเนาะนะครับไปโอกาสหน้าพ้อกันครับวิเชียร ไชยเลิศขอกลับขอบพระคุณหลายๆครับพร้อมด้วยน้องปายครับ
ขอบคุณครับขอบคุณวิเชียรใจเลิศครับพร้อมกับน้องปายกนกพรครับร่วมสร้างสีสัน